สวนลุงนิลเป็นที่คุ้นหูคุ้นตาของชาวจังหวัดชุมพรมาหลายปีแล้ว สวนลุงนิลตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ผู้ริเริ่มเป็นชาวสวนคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติตนเอง ปฏิวัติความเชื่อ ปฏิวัติความคิดของตนเอง ลุกขึ้นมาพึ่งพาตนเอง และที่สำคัญได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์ใช้และสามารถทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้จริง จนกระทั่งลุงนิลได้หลุดพ้นความทุกข์ยากและสามารถค้นพบความสุขได้อย่างแท้จริง โดยสวนลุงนิลได้จัดสรรทุกตารางเมตรถูกใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าทั้งปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ช่วยเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยเฉพาะการปลูกพืช 9 ชั้นเลียนแบบคอนโดมิเนียม เนื่องจากคนรุ่นหลังรู้จักการทำเศรษฐกิจพอเพียงน้อยลง และยังไม่รู้ถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริง
พวกเราทีมร้อยรักษ์ ได้มีความคิดที่จะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองได้